มาตัวนี้นะผมบิดเขียวสังหารของเรานี่เองนะผม ชื่ออุไรโดไมนัสนะผมมา จิน ก็เป็นกำลังรบอีกตัวได้อย่างแน่นอนนะผมบิดเขียว <laughs> มีเลือด 2,800 เองอ่ะไม่น้อยจังอ่ะก็เลเวล 21 นะมีพลังโจมตี 1,253 ก็มีท่าอะไรเด็ดๆมั้งอ่ะโอ้ถ้าเปลี่ยนเข้านี่จะ dodge นะผมแล้วก็ เพิ่ม speed 30% ลด damage 50 ล็อกดาวน์2 turn นะผมไม่ติดเมินไม่โดนล็อกตัวนะผมแล้วก็ไม่โดนลด damage ด้วยเลือดไม่ออกโอ้โหไม่โดนลด damage นี่มันคือแบบสุดจัดเลยทีเดียวแล้วก็ไม่โดนลด critical นะผม อันนี้เพิ่ม speed 10% นะผมวิสายไวนะเนี่ยนะโจมตี100 1,253นะผมอุ้ย 2,500 เลยอะลด damage นะผมอันนี้หายตัว วิหายตัวนี้ตี damage เพิ่ม2เท่านะผมดังนั้นถ้าเกิดเอาท่า4แล้วท่า4นี่ ถ้าโมโหมันออกก่อนด้วยนะ <laughs> โมโหออกก่อน โอ้ยอันนี้ 1,800นะผมเรียกว่า nerf ฝั่งตรงข้ามสุดๆเลยจริงๆโอ้โหแล้วก็ เพิ่ม damage เรา 50% นะผมวิท่าไหนก็โหดทั้งนั้นเลยอะถ้าบวกกับท่านี้นะ <laughs> เรียกว่าเจ๋วแจ่มสุดๆโอเค ก็ อุ้ยมันสุดแค่ บิดเขียวอะมันไปบิดแดงบิดดำไม่ได้นะผมแต่ว่าก็แค่นี้ก็โหดจะจัดแล้ว <laughs> เอาเข้าทีมกันเลยดีกว่าก็เราไปที่ Modify นะผมเรากดแล้วกลายเป็นดอทสีเขียวนะผมเราจะเปลี่ยนเอาใครออกดีอะผมว่าเอาเด็กสีออกดีฝ่านะป้าเด็กสีออกนะผมนี่พอเรามีสายไวเข้ามาแล้วนะผม <laughs> ตอนนี้ผมมีบิดเขียวถึง5ตัวเลยนะผมมาไปลองตัวกันดีฝ่าไหนๆก็ไหนๆนะ